เราก็สร้างชุดแหนบให้กับลูกค้าได้เสร็จแล้วนะครับคันนี้ เป็น All New นะฮะเป็นรถแคปนะครับ ลูกค้าจะเอาไปบรรทุกประมาณสักสองตันนิดหน่อยฮะคันนี้ครับ ใส่ล้อสิบห้าเป็นกระทะปั๊มนะฮะแล้วเราก็ จัดแหนบให้ลูกค้าเป็นยี่สิบมิลข้างละสองแผ่นนะครับ นี่ฮะประมาณนี้ แหนบชุดบนเขาดัดมาแล้วนะครับนะฮะแหนบติดรถเนี่ยเขาดัดมานะครับเราก็มาทำการดัดแหนบชุดล่างให้ smooth กันนะครับเนื่องจากแหนบมาเปิดเยอะเลยนะฮะเราก็มาจัดแหนบใหม่ ดัดแหนบให้ smooth กันไม่มีช่องลมนะฮะ แล้วก็เอามาคั่นกลางให้แผ่นหนึ่ง นะฮะชุดนี้เราก็ดัดให้นะฮะเพราะว่า แหนบของเขามาเนี่ยเขาดัดหมดเลยนะครับ ดัดตัวบนดัดตัวล่างเนี่ยเขาดัดหมดเลยเราก็มาทำการดัดใหม่นะครับจัดแหนบให้ใหม่แหนบก็จะอยู่ทรงนี้ครับ รถคันนี้เขาก็จะไม่สูงสักเท่าไหร่ นะฮะโดยการที่ลูกค้าไม่อยากให้รถสูงเยอะนะครับเราก็ทำการ ดัดแหนบตัวนี้ช่วยแล้วก็คั่นกลางให้นิดนึงให้มันมีช่องเปิดนิดหน่อยเพื่อจะให้มีช่วงนิ่มในขณะที่ขับรถเบานะครับไม่ให้แข็งกระด้างคือไม่ให้แหนบชิดกันก็จะให้เหลือช่วงเด้งนิดหน่อย แต่ก็จะไม่เหลือมากนะครับเพราะถ้าเหลือมากเดี๋ยวจะรับน้ำหนักไม่ได้ถึงสองตันนิดหน่อยนะครับ แหนบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะเราใช้ แหนบตรงดัดด้านหน้าขึ้นให้นิดหน่อย เพราะว่าถ้าเป็นสองพันยี่สิบถ้าเราไม่ดัดหน้าขึ้นให้นิดหน่อยเนี่ย แหนบเขาจะแลดูแบบปักไปนิดนึงนะครับเราก็จะดัดขึ้นให้ ประมาณ ไม่ถึงสองเซนนะครับ แหนบก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ฮะด้านหน้าเราก็จะทำการดัดให้นิดหน่อยนะครับอ่าเพื่อนๆดู เดี๋ยวเราจะทำการประกอบนะครับ แล้วก็ลูกค้าอยากได้โหลดนิดนึงนะครับเนื่องจากรถคันนี้ลูกค้าเขาโหลดมาเยอะนะครับเราจะใช้โหลดประมาณ นิ้วหนึ่งนะครับ ใช้โหลดประมาณนิ้วหนึ่งได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกยางให้เป็นเป็นลูกยางตัวสูง นะครับเพราะว่าลูกยางของลูกค้าเนี่ยเขาเป็นลูกยางเตี้ยมาแล้วเขาตัดมานะครับซึ่ง ถ้าเราบรรทุกของแล้วเนี่ยถ้า แหนบรับน้ำหนักไม่ได้ถึงสองตันฝ่าอย่างที่ลูกค้าต้องการเนี่ยนะครับยังไงก็แล้วแต่คือล้อจะไม่ขึ้นไปติดซุ้มเนื่องจากลูกยางจะต้องเป็นตัวค้ำคัสซีก่อนนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนลูกยางใหม่ไม่อย่างนั้นถ้าใส่ลูกยางเตี้ยไปล้อติดซุ้มก่อนอันนี้งานเข้าเลยครับ นะฮะดังนั้น ลูกค้าก็มีขีดจำกัดในการที่เสริมแหนบนะฮะ เราก็ใช้แหนบยี่สิบมิลข้างละสองแผ่นแล้วก็จัดแหนบชุดล่างให้ใหม่คือดัดให้ใหม่ด้วย เราก็จะต้องใส่ลูกยางตัวสูงเพื่อป้องกันไม่ให้ล้อขึ้นไปกระแทกซุ้มนะครับ ก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับเราก็จะ ใส่แหนบเข้าไป เป็น All New นะครับสำหรับรถแคปนะฮะเราก็เสริมแหนบเอาไปบรรทุกงานได้ครับ เสริมแหนบประมาณแค่สองแผ่นก็น้ำหนักสองตันก็พอไหวครับถ้ารถไม่ย่อเยอะนะถ้ารถย่อเยอะก็ต้องใส่แหนบเข้าไปเยอะขึ้น อาจจะต้องเป็นข้างละสาม นะครับและรถก็ต้องสูงขึ้นอีกนิดนึงเพื่อจะให้มีช่วงรับน้ำหนักนะครับดังนั้นรถที่ย่อต้องใช้แหนบเยอะนะครับ แหนบที่หนาแหนบที่เยอะก็ต้องใช้มากพอสมควร เพราะว่าถ้าเรายิ่งเราย่อช่วงจุดรับน้ำหนักเราก็เหลือน้อยนะครับ หรือ จุดรับน้ำหนักตรงนี้ จุดล้อตรงนี้ช่วงยืดหยุ่นตรงล้อนะครับ ถ้ายิ่งล้อถ่างด้วยยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ถ้าล้อไม่ถ่างมันก็โอเคนะครับ ถ้าล้อไม่ถ่างก็ สามารถมุดเข้าไปได้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว All New เนี่ยนะฮะถ้าเป็นรุ่น สองพันยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยคือเพลาเขาค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็หนีไปเปลี่ยนเป็นเพลาสั้นกันนะครับ แล้วก็ใช้ล้อที่เป็นล้อ สิบสี่ ได้ แล้วก็ล้อไม่ถ่างด้วยนะครับ พอรุ่นนี้เขาใส่ล้อ สิบสี่ ไม่ได้ ถ้าจะใส่ได้ก็ต้องไปเจียหรือไปกลึง กลึงล้างจานเบรก แล้วก็กลึงล้างกระทะเพื่อจะใส่ล้อ สิบสี่ ได้นะครับ ประมาณนี้ เราก็ทำการปรับแต่งครับนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับ ก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอยอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับนะฮะ ทำรถเสร็จแล้วก็เทสน้ำหนักรถให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ลองทดสอบน้ำหนักกันให้ดูได้ว่า รถของท่านนั้นย่อประมาณไหน บรรทุกน้ำหนักได้ประมาณไหนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปคาใจไปวัดดวงกันหน้างานครับ เดี๋ยวเผื่อมันติดซุ้มมันนั่งเพลาเราจะได้แก้ไขกันก่อนได้นะครับ ประมาณนี้ฮะ แหนบก็จะอยู่ทรงนี้ครับ สวยงาม โอเค รถแคปนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้เสริมแหนบเข้าไปนะครับ เวลาเราบรรทุกเนี่ยหน้าค่อนข้างจะลอยเยอะ เพราะว่าช่วงรับน้ำหนักเขาอยู่ทางด้านหลัง เยอะนะครับ ก็ถ่วงท้ายเยอะ เนื่องจากเขามีตัวแคปด้วยนะครับ แล้วยิ่งเป็นรถสี่ประตูด้วยอย่างเงี้ยนะครับ เรายิ่งต้องเสริมแหนบให้มันเหมาะกับการใช้งาน ไม่อย่างนั้นเวลาบรรทุกของปุ๊บหน้าลอยขึ้นมาเยอะนะฮะ ดังนั้นการเสริมแหนบก็จำเป็นนะฮะ ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับรถที่จะเอาไปบรรทุก ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราไม่เสริมแหนบเข้าไปนะครับ เวลาเราบรรทุกปุ๊บนี่หน้าลอยทันทีเลยนะครับ นี่ฮะ แหนบเราก็จะดัดให้ สวยงาม ถ้าเราไม่ดัดไม่ได้ครับ ไม่อย่างนั้นแหนบที่ รถของลูกค้านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบางคันนะครับเขาดัดมาเนี่ยบางทีมันไม่มันไม่ smooth กันนะครับ ดัดมาเปิดช่องลมเยอะมั่ง ช่องโหว่เยอะมั่งอย่างเงี้ย เราก็ทำการดัดให้ใหม่นะฮะ ดัดให้สวยๆ เวลาที่เอาไปใส่แล้วก็จะได้ไม่มีช่องลมเยอะนะฮะ จะได้ดูไม่ขี้เหร่ครับ <laughs> เราก็พยายามเน้นสวยด้วยนะครับนะฮะ ทำแล้วก็ให้ รถลูกค้าดูสวยงามด้วย เวลาเรามองไปแล้วก็เออแหนบมันไม่ห่างกันนะฮะ แหนบมันไม่มีช่องโหว่เยอะอย่างเงี้ยนะฮะ มันสนิทอย่างเงี้ย ก็ดูโอเคนะครับ ใส่ไปแล้วแหนบมันห่างกันแบบ มีช่องลมอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนมือที่ห่างกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็ดูไม่สวยงามนะฮะ เราก็เน้นความสวยงามด้วยก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ รับเสริมแหนบให้กับรถของเพื่อนๆเรา เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะนำรถเอาไปบรรทุกนะครับ มีปัญหาเรื่องแหนบ แหนบรับน้ำหนักไม่ได้อย่างที่ลูกค้าต้องการหรือว่าที่เพื่อนๆต้องการก็ติดต่อมาที่เราได้นะครับเราดูแลให้เกี่ยวกับเรื่องการเสริมแหนบนะครับ ฝากไปด้วยนะครับเดี๋ยวคันนี้เสร็จแล้วจะเป็นทรงไหนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ